ไป take off เลย โอเคพบเป้าหมายแล้วไปต่อ เป้าหมายอยู่ทางขวา เราจะ landing บริเวณนี้แหละ
ครับ
ค่อยๆ landing ไปข้างในไปข้างใน โอเค เยี่ยม
เอ่อพบศัตรูทาง North East ด้านหน้าประมาณ ระยะร้อยเมตร
ไม่ชัวร์ละ
I'm looking at a small group of tangos. Got eyes on the target. Let's move.
โอเค ใกล้เป้าหมายละ ทางขวาไปเช็คหน่อยว่าเจออะไรบ้าง
ครับ เอ่อมีบันไดทางขึ้นทางขวา
ตอนนี้ผมจะลากเป้าหมายไปจัดการข้างล่างก่อน
standby รอ
รับทราบ
Suéltame. Suéltame, pues.
Shut up โอเค เป้าหมายเคลียร์กำลังเคลื่อนที่กลับไป
ครับ
Last man มาละ
มีเป้าหมายสองคนข้างหน้า
ทราบไม่ชัวร์ละ ผมเอาไอ้คนนั่ง
รับทราบรอก่อน
I got a second target.
พร้อมละ
Engaging Contact down
Kill confirmed.
ดาว
Good kill ขวา มีบ้านไม่เคลียร์ระวัง มุมขวาเคลียร์
ทางผมเคลียร์ละบ้าน
ไปบ้านถัดไปเช็คบ้านทางซ้าย
ข้างหน้าประตูเปิด
รับทราบ ขวาหน้าต่างเปิดไม่ปลอดภัย
มี ศพ พลเรือนนอนตายอยู่ขวาเคลียร์
เข้าแล้ว move and clear ซ้ายเคลียร์
ขวาขวาเคลียร์ละ บ้านนี้เคลียร์
โอเค ศพซิวิเลียนนี่ว่านอนตายกันในพวกนี้แม่งเลวจริงๆ ใช้กระสุน
รีโหลด เรียบร้อย
เคลื่อน
อ๋อมี คนร้ายด้านหน้า
สาม
หนึ่งคน
Eyes on a small group of tangos.
ประมาณระยะยี่สิบห้าเมตร
เป้าหมายเก็บได้ เอาเลย
ดาว
โอเค
Target is down.
เคลื่อนที่ไปทางซ้าย
I'm looking at a small group of tangos.
กำลังเคลื่อนที่
รับทราบ เลเซอร์มันมีปัญหาบั๊กจน พบ target ทางขวา ไม่เคลียร์ ก็
กำลังออกไปทางขวา
เราจะออกไปทางซ้ายเหมือนกันเดี๋ยวคุณไปขวา
โอเคในเต็นท์ตอนนี้เคลียร์
ทางซ้ายข้างนอกยังเคลียร์แต่ข้างในบ้านสีแดงยังไม่เคลียร์กำลังเข้าไปเช็ค
ทราบ
target อยู่ทางซ้ายพบละ
รออยู่
พบเป้าหมายที่เราต้องการละ ผมจะขึ้นไปข้างบน เช็คชั้นสอง
Sígame, tranquilo.
เป้าหมายเห็นผมจับกลุ่ม
ชั้นสองยังเคลียร์ รับทราบ
กำลังวิ่งเข้าไปบ้านหลังข้างล่างคุณ
กำลังเช็คเอ่อดาดฟ้าอยู่ ดาดฟ้าเคลียร์ พบ contact อยู่ด้านหน้าอยู่ตรง
Eyes on a small group of tangos.
หอคอย
ครับ
ไปจัดการมันก่อน
ผมรออยู่ชั้นสอง
Contact down กำลังกลับไปชั้นสอง โอเค
Here's the deal, asshole. You answer my questions or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit. Lo entiendes?
Chill the fuck out, cabron. What do you want?
Amaru, where can I find him?
จะหาพวกมันเจอได้ยังไงฮะ
You serious? That's what this is about?
บอกมา
Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you.
People like you โดนไปสักดอก
We need to get this done in a hurry.
รู้จักหน่วยโกสเปล่าเนี่ย
Amaru's an old man. He's not gonna last long under torture.
Shit, if they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead.
กด เคลื่อนที่
Maybe, maybe not. Amaru's a major player in the rebel movement. The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows.
ซ้ายเคลียร์
We can't afford to take any chances. There's too much riding on this. Let's move.
น่าจะต้องถอนไปขึ้นหอ
ถอนไป ก็เซตพื้นที่
ใกล้จะมืดแล้ว
เป็นการเซต
รับทราบ
เคลื่อนที่ ไป ไป ไป
Let's get moving. Cartel isn't gonna wait around for us to track down and rescue Amaru.
โอเคเสร็จละ
moving เซตไป
เสร็จ
Move ขนานกันเลยคุณก๊อต
ครับ เอาละ ซ้ายเคลียร์
โอเคเคลื่อนที่เร็ว อยู่หลังคุณ
ทราบ โอเคตรงนี้เคลียร์
โอเค สตาร์ทเครื่องเลยเซตพื้นที่ไว้
I'll pilot.
พร้อมแล้วไปเลย โอเคเป้าหมายต่อไป เป้าหมายเราได้รับรายงานว่าเราต้องเข้าไปช่วยซิวิเลียน ที่ถูกขังไว้ ข้างล่างยังเคลียร์ แตกหลังมาผมก็ กอดพอไหม
พร้อม
โอเคเคลื่อน
อ่าโอเคผมชิดกำแพงนะ
ผมจะใช้โดรนเช็คก่อน รอบแรก
ครับ
The drone is up. I'm looking at a small group of tangos.
ตอนนี้ผมอยู่ทางซ้าย คุณก๊อตอยู่ฝั่งขวามือผมใช่ไหมคุณก๊อตตอนนี้
อ่าผมอยู่หลังเอ่อหุ่นไล่กาคุณเห็นไหมผมอยู่ติดกำแพง เนี่ยคุณเห็นไอ้ตรงกล่องสินไอ้กล่องอะไรสักอย่างที่มีผ้าคลุมสีฟ้าไหมเรา
Eyes on a small group of tangos.
มอง ข้างหลังมาผมอยู่กำแพงหลัง
ตอนนี้ผมยังไม่ ไม่ชัดมันมืดอะใช้
Looking at a small group of tangos.
Night Vision
โอเค แต่ผมกำลังเคลื่อนที่ไปให้เห็น ตอนนี้ผมอยู่
ผมจะใช้ไอ้กล้องจับความร้อนอยู่ตรงนี้ เอารู้สึกว่าเหมือนจะ visual คุณละผมกำลังอ่า โอเค visual ละ คุณ stand อยู่ตรงนั้นก่อนผมกำลังเดี๋ยวผมจะเคลื่อนที่ไปโอเคนะ
ครับ
stand รอคำสั่งก่อน ยอดผมอยู่ทางซ้ายคุณอยู่ข้างบนตอนนี้
เห็นละ คุณดับไฟได้ไหม
รับทราบจะดับไฟให้
โอเค
ยิงไม่ค่อยแม่นทระยะนี้
ไหน
โอเคไฟตอนนี้ดับหมดแล้ว โหลดกระสุน
รับทราบ ตอนนี้มีศัตรูอยู่ทางหน้าผมระยะประมาณยี่สิบเมตร ข้างหน้าผมข้างๆบ้าน
Eyes on a small group of tangos.
ยืนอยู่นิ่ง
I'm looking at a small group of tangos.
โอเค
คุณเห็นเป้าหมายจากการกับผมไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่สองคนใช่ไหมล่ะผมกำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหามุมยิงก่อนมุมนี้เอ่อ
โอเค โอเค
ยังยิงไม่ไม่ค่อยค่อยได้มุมเนี้ย
รับทราบรับทราบผมรออยู่ ตอนนี้อีกคนหนึ่งเดินมาหาละ
ทางซ้ายผม เดี๋ยวนะ เราจะเคลียร์ข้างนอกก่อน ค่อยเข้าไปโจมตีข้างใน ข้างนอกถ้าเกิดคุณยิงได้ยิงเลยเก็บเลยข้างนอกผมจะ เก็บฝั่งนี้ให้
เออ ใกล้ผมสามคนกำลังเดินเข้ามา
จัดเลยสามคนอะ ผมกำลังเดี๋ยวผมกำลังเอ่อผมครบละ
อ๋อคุณเห็นไหมผมออกไปไม่ได้น่าจะเห็น
That's one less bad guy.
โอเคดาว
โอเค contact กำลังเคลื่อนที่ไปหาคุณ กำลังล็อกตัวนี้อยู่
โอเค ผมไม่มีมุมยิงยิงได้เลย
ครับทราบ contact down
รับทราบ
contact พลาดเป้าหมาย
โอเค contact down แล้ว
คือคิว
That tango's down.
กำลังเช็คทางซ้าย
ผม reload
contact เคลื่อนที่ไปข้างในบ้านแล้ว
รับทราบรับทราบ อ๋อตอนนี้เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วสองคนสองคน
contact กำลังเคลื่อนที่ไปหาคุณ
กำลังมาทางผม จัดการได้ไหมครับ
contact down ได้
ในบ้าน
พลาดเป้าหมาย
โอเค down แล้ว <laughs>
good kill
cover ผมนะผมกำลังเข้า
อ่ะ
เข้าชิดเข้าชิดเข้าชิดกำแพง โอเคผมชิดกำแพงแล้ว โอเคตรงนี้
โอเคผมพบคุณละ ข้างหน้ายะอ่าข้างในบ้านไม่ปลอดภัยแต่ข้างนอกอ่ะ ยังไม่พบคอนแทค เดี๋ยวผมจะเข้าไปตามคุณ
รับทราบรับทราบรออยู่
มันจะเข้าไปหาคุณละ โอเค ทางซ้ายคุณ ประตูทั้งสองฝั่งเปิดไม่ได้
รับทราบ
Sé que alguien me escucha, cabrones.
กำลัง พายดู
Sé que están ahí. Así que escuchen bien. La rebelión no perdona.
มุมซ้ายตันทางซ้ายเคลียร์
กำลังเช็คมุมซ้าย มุมขวาเคลียร์ ซ้ายไม่เคลียร์
Entiendan, carajo. Agarraron a la persona que no debían.
ขวาเคลียร์ประตูเปิด
Exijo que me saquen ahora mismo de aquí, ¡bestias!
รับทราบ
โอเคพบเป้าหมายแล้ว
พบละ civilian
¿Qué pensará mi familia?
จัดการเลย
¿Se acordará de mí? ¿Creerán que he muerto? Daría lo que
Are you Amaru?
What's left of him anyway?
โอเค
Come on, we're getting you out of here.
ได้แพ็กเกจแล้ว
ทราบ โอเค พามาเลย ขึ้นไป
เอ้ย รถรถรถ
ปล่อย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  รถนี้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก๊อต ก๊อตลงมาก่อนลงมาก่อน รถนี้มันทำอะไรเราไม่ ได้เฮ้ย
Where did they Back to your friends.
Entonces...
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เว้ยใช้รถไปใช้รถไป
แล้วให้ผมวิ่งไปเอาฮอข้างหลังมา
ได้ได้ได้
โอเครอแป๊บพวกไอเดี๋ยว ให้ คุณ cover ไปก่อนเดี๋ยวผม ไปเอาไว้
โอเค
เฮลิคอปเตอร์มา
ลุงอยู่กับผมนะลุง อยู่นานๆแต่ไม่ใช่นานถึงเจ็ดปีนะ อ้าวทำไมมองหน้ากู เออตายแล้ว ก็คือฮอที่ขับขึ้นไปเมื่อกี้คือมัน เวลาเราไม่สามารถมองมุมข้างล่างเลยว่ามุมข้างล่างเป็นไงอะไรเงี้ยคือมัน ลงยากมาก เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบเมื่อกี้ละ
มันไม่มีกล้องข้างล่างไงประเด็น
อืม
โอเคกำลังไป
Standing by พื้นที่นี้มีเอ่อขยับอีกโอเคทางซ้าย โอเคช้าๆค่อยๆค่อยๆโอเคได้ละ ลุงตามผมมาคุณก็ต้องไปลากมาแล้วคุณก็
ฮะ
คุณก็คุณต้องไปลากมาแล้ว
โอเค
ขึ้นได้เลย
โอเค
Entonces Pac Katari has made his deal with the malditos extranjeros, the young fool.
Take it up with him, senor.
Damn, haven't seen anything like this since I was in the sandbox.
Sandbags, barbed wire, observation posts. The rebels must be giving Santa Blanca hell.
Bet these cartel assholes never thought they'd be spending their time dodging snipers and I E Ds. Karma sure can be a bitch sometimes.
This is it.
ถอยไปถอยไป โอ้อยู่ในแดดอะ ตำแหน่ง east
Are you hurt? Santa Blanca is not the most gracious of hosts. These Aucas, these
โอเค คุณอย่าลืม
demons they had questioning me. Let us say
เข้าบ้านล่ะ
their talk of love was enough to make me vomit.
But their methods were not... Were not...
Were their names Yuri and Polito?
Sí, Yuri Polito.
These are the fucks that tortured Ricky Sandoval while Sueño questioned him. I want them bad.
โอเคผมกำลังอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่
Sicarios when we freed Amaru.
But I haven't seen Yuri Polito in at least three days, maybe four. I don't know where they are now.
We need more intel.
We'll search every village and camp until we find something.
Somebody's got to know something. Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, whatever it takes.
We'll turn over every rock.